เขาเองอ่ะ เขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดี มีเสน่ห์ มี เมตตา อะไรหลายอย่าง จนทำให้คุณก็แอบคิด ว่า เอ้ย ก็ดีนะ ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ แต่ระหว่างทางเนี่ย ไม่ได้รับรู้เลยนะ ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างาน โฟกัสในเรื่องงานหกไม้อะ อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี วันๆก็ใจจดใจจ่ออยู่แบบนั้นน่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาด ในความรู้สึกของคุณมันเป็นแบบนั้นนะ และทีนี้เดี๋ยวไปดูในความรู้สึกของเขาอะ ความรู้สึกของเขา เขามองว่า Queen of Cup นะ หนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญ สามเหรียญ The Magician เขาเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึก วางตัวดีคิดเป็น เหมือนกับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรืออะไรอะจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เขามองคุณแบบให้คุณค่า เพจถือเหรียญน่ะ นะคะ แล้วก็สามเหรียญ มองว่าการพูดคุยกับคุณเนี่ย บางครั้งก็ไปเปิดโลกทัศน์เขา ให้ความรู้เขา หรือได้เรียนรู้กันระหว่างทางทั้งสองคนน่ะ รู้ว่ามันเป็นคุณค่าที่ดีต่อใจนะ ในการพูดคุยกันครั้งเนี้ย และเขาก็มองคุณว่าเป็น Queen of Cup เขาให้คุณค่าคุณมาก คุณเป็นคนที่ดูดีในสายตาของเขา ใจดี อบอุ่น แล้วก็สวย หรือหล่อ สลับกับฝั่ง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่า The Moon มันยังไม่มีความชัดเจนหรอก เพราะว่าไพ่ The Moon น่ะ มันก็เหมือนเป็นแค่เงาอะนะ ได้แต่รู้สึกอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงออก แล้วก็ยังไม่แสดงออกนั่นเอง คนคนนี้ Hierophant เนี่ย ไพ่พระ ก็คือเป็นคนที่คิดช้า ทำอะไรช้า แต่ ถ้าเขารักใครก็จะมั่นคง มันจะเริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยนะ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วชอบ แล้วก็ต้องบอกรัก แล้วก็จะต้องสานสัมพันธ์ ไม่ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานสักขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้เอาเข้าจริงอะ ในความช้าของเขาอะเนี่ยซ่อนอยู่ข้างหน้าไพ่พระ ไม่ได้แสดงออก แต่ในใจอะเขามีใจให้กับคุณนะ มีใจแล้วก็รู้สึกอย่างเงี้ยมาโดยตลอด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ The World คุณสามารถเติมเต็มในบางสิ่งบางอย่าง ในจิตใจเขาได้อะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดุ คนภายนอกเห็น จะไม่ค่อยเข้าหา เพราะบางครั้งเข้าหาเขา เขาจะเกิดอารมณ์เป็นแบบ สีหน้าสีตามันจะออก อย่ายุ่ง อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามา แต่ด้วยเซนส์ของคุณและเขาเนี่ยมันตรงกัน ไพ่ The Lover เนี่ย แต่มันมีอุปสรรคตรงกลาง มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านั้น แล้ว ไพ่ Devil อีกมันเป็นคู่นะ คู่ที่จะต้องมาสานต่อกันแต่ระหว่างทางมันมีอุปสรรค อาจจะเป็นอุปสรรค ระยะทางของเขา หรือเรื่อง ส่วนตัวของเขาที่ยังไม่พร้อม ที่จะสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลานี้นะ แต่คนคนนี้ ก็ไม่ได้ว่าจะนิ่งนอนใจขนาดนั้น เมื่อเขารู้ว่าตรงนี้มันคืออุปสรรคใช่ไหม เขาก็เตรียมที่จะ แก้ไข Chariot ก็คือนักรบศึก เมื่อมีศึกเข้ามามีปัญหาเข้ามาก็จะต้องวางแผนก่อนใช่ไหม ว่าจะทำไง ให้ตรงนี้มันสามารถ ผ่านพ้นไปได้ แก้ไขได้แบบใช้กลยุทธ์อะ ภายใต้ใบหน้าอันนิ่งเฉย การสงบนิ่ง แต่มันเหมือนคลื่นใต้น้ำอะ ทุกอย่างเขากำลังทำอยู่ เพราะเขาคาดหวังความสำเร็จความสุขสามถ้วย ซึ่งในนั้นน่ะถามว่ามีคุณอยู่หรือเปล่า ก็น่าจะมีนะ เพราะมันขึ้นไพ่ ไพ่ไม้การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเขา การที่เขาจะมองไปข้างหน้า แบบไม่ใช่คนที่ท้อแท้ขนาดนั้นน่ะ อืม แล้วทีนี้ลองไปดูว่าถ้าคุณรอแล้วคุณจะได้อะไร ได้ถ้วยอะ <laughs> ได้ใจจากเขาไง แต่มันต้องใช้ระยะเวลานะ เพราะพ้า เอ้ยไม่ใช่ ม้าตัวเนี้ยมันเป็นม้าที่ยังไม่ได้เคลื่อนที่เคลื่อนนิดเดียว แต่ถ้วยก็ยังอยู่ ปีกนี่ที่บนหมวกนี่จะต้องเป็นคู่เท่านั้นนะ ที่เขาจะมอบให้ เพราะที่ผ่านมาเขาจบกับในสิ่งที่ไม่ใช่ มาพอสมควรแล้ว กับเวลาที่เขาเสียไป เขาอยากที่จะเดินออกจากความผิดหวังความเสียใจ เขาอยากที่จะเจอคู่ของเขา ก็อย่างที่บอกแหละ ไพ่ใบเนี้ย อยากจะยื่นให้กับคู่ และเขาอ่ะก็คิดว่ามันจะต้องมีวันนั้นเกิดขึ้น เพราะเอาเข้าจริงอ่ะ ตอนเนี้ย ในใจเขาเขารู้สึกว่าเขามีใจให้กับคุณ มันค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ในขณะที่คุณก็บอกอะไรมาก ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ในใจเขาเขาเป็นแบบนั้นอ่ะ อืม ก็ไม่รู้ก็มาถามไพ่นี่แหละ แล้วถามว่า คุณรอคุณจะได้อะไร ก็เมื่อกี้บอกแล้วไงได้ถ้วย แล้วก็ได้ในเรื่องราวของการเรียนรู้เขา ไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย มันไม่ได้ไว และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก เจ็ดดาบ อืม ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จะต้องเรียนรู้ แล้วก็บางครั้งออกแนวเป็นแบบด้อยค่าด้วยนะ ด้อยค่าว่าตัวเองอาจจะยังไม่ดีพอ จะต้องใช้เวลาเก็บสะสมเงินในเรื่องราวของหน้าที่การงานอะไรแบบนั้นน่ะ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นี่แหละ เพราะคุณน่ะ ไพ่สเต็กเนี่ยมีผลต่อใจเขานะ เพราะคนคนนี้ ไม่เคยยอมใคร เขาเป็นถึง The Emperor แต่เขายอมให้คุณน่ะ อ้าปากเขาได้อ่ะ หรือเขาอ่ะ คาดหวังว่า คุณน่ะน่าจะตอบโจทย์เขาได้ดีแหละ เพราะหลายต่อหลายครั้งเคยไหมที่คุณกับเขาพูดกันแล้วไม่ถูกหูกัน แต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้กับคุณ เพราะด้วยเหตุและผลของคุณนั่นแหละ แต่คุณก็รู้สึกแบบบางครั้งก็เครียดนะกับเขาอะรอคอยเขาแต่เขาก็หายไป แล้วคุณก็มองว่าแล้วอย่างเงี้ยมันจะได้สานสัมพันธ์กันจริงเหรอ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ ยังไม่เห็นวี่แวว แต่ในอนาคตน่ะมันเกิดไพ่ The Sun นั่นคือมันจะเกิดขึ้น ไพ่ The Sun น่ะเป็นไพ่ที่ดีนะ จะเกิดขึ้นเป็นสิบเหรียญแล้วก็ The Sun เนี่ย เป็นครอบครัวเป็นความรักที่ยั่งยืนน่ะ แต่ระหว่างทางบอกได้เลย ทั้งปวดหัวทั้งเครียดทั้งกังวลใจทั้งทรมานมันจะมาหมด แต่สุดท้ายท้ายสุดน่ะ ไม่เสียเปล่ารอแล้วได้อะไร ได้สานสัมพันธ์เขาอ่ะ จะให้สถานะกับคุณ เป็นใครเป็น The Empress The Empress เป็นคนในใจเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เป็นความหวังครั้งใหม่ในความรักของเขาเลยนะ รวมกันเนี่ยคุณมีทั้งความสวยความโดดเด่นมีออร่า และเขาก็จะปรับ balance ชีวิตของเขาอ่ะให้ดีให้ได้ ถ้าสมมติเขามีปัญหาตอนนี้อยู่ใช่ไหม เรื่องส่วนตัวของเขาอะที่เราบอกว่าอะไรคืออุปสรรค การเงินไง การเงินมีอุปสรรค เขาก็จะต้องเคลียร์เรื่องหนี้สินส่วนตัวของเขาหรือค่าใช้จ่ายให้ได้ เพื่อปิดจ็อบ <laughs> และตรงนั้นน่ะ เขาก็วางแผนไว้แล้ว อ่า แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะ ถึงจะเข้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์ การเริ่มต้นแบบ ที่มีขั้นตอนของความรักได้ คนคนนี้จะไม่ใช่เป็นแบบอะไรยังไม่ลงตัว อะไรยังไม่เป็นโลเป็นพาย ก็จะมีความรัก ไม่ใช่นะ Knight of Pentacle เนี่ย เป็นคนที่รอคอยได้ รอคอยเป็น วางใจได้ แล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะ เขาเคยเจ็บ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่กลับไปจุดนั้นอีก คนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของเขาได้เนี่ย เขาจะต้องมั่นใจสุดๆแหละว่ามันไปกันได้จริงนะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาดีขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็จะต้องรับเขาได้ในบางอย่างนะ เพราะตัวเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขาปิด ยังปิดใจอยู่นะ ยังไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่ แต่หนักแน่นมากว่าการปิดใจครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ปิดตลอด มันจะเปิดต่อเมื่อเขาพร้อม เขารู้สึกเป็นห่วงคุณเสมอ เวลาห่างหายกันไปไหนเนี่ย ดูเหมือนกับไม่ได้รู้สึกนะ แล้วเขาก็เครียดด้วย ถ้ามองกลับกันก็คือเขากลัวนะ ว่าถ้าวันที่เขาพร้อมเขาหันหลังกลับมา เขาจะไม่เจอคุณ เขาจะรู้สึกเสียใจมากๆ แต่ด้วยไพ่ Judgment โชคชะตาวาสนาก็มาบอกว่า การรอคอยครั้งนี้ มันเหมือนกับ มันมีจุดสิ้นสุด สิ้นสุดที่จะได้มา คบกันเป็นความรักต่างวัย หรือเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติวนกลับมา กลับมาได้ทำให้คุณพึงพอใจ ทำให้คุณได้มองว่า สิ่งที่คุณทุ่มเทไปอ่ะ มันไม่ได้เสียเปล่า เวลาคุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ ถึงอยู่ห่างไกลกันอ่ะ แต่คนสองคนอ่ะ เชื่อมโยงกันทางความรู้สึก มันไม่ได้เหมือนกับห่างและห่างเลยขนาดนั้นน่ะ เวลาเขาทำงาน เขาจะโฟกัสเรื่องงาน แต่ถ้าเวลาเขาเดินทาง เขาก็โฟกัสเรื่องการเดินทาง แล้วมีคุณไหมอ่ะ มี มีบ้างในบางครั้งบางคราวอ่ะ ก็จะคิด แต่คนคนนี้จะไม่หวานนะ บอกได้เลย เขากลัว ในเรื่องของความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น เขาจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก่อน โดยเริ่มจากเขาเนี่ยแหละ แล้วความรักเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเนี่ย ได้รอคอยที่จะมาได้อยู่ร่วมกัน การแต่งงาน การพัฒนา แบบยั่งยืนและถาวร เขารอคอย รอคอยคู่ของเขา Temperance ก็คือคุณนั่นแหละ คนที่เยือกเย็น คนที่สงบนิ่ง ถึงแม้ในใจจะร้อนรนเป็นแบบ The Tower ก็เถอะ เมื่อไหร่มึงจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เออ มาดู ไพ่นางฟ้ามาบอกว่าอะไร ไพ่นางฟ้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดใจคุยกัน ตอนนี้ก็ ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอะแหละ แต่มันจะมีการเปลี่ยนสถานะเกิดขึ้น อืม คุณจะไม่ได้ทำงานคนเดียวหรอกในความสัมพันธ์เนี้ย ลบเลือนคนเก่าๆ เรื่องเก่าๆไปหมดแล้ว เป็นรักแท้นะ แต่ต้องอาศัยกฎแรงดึงดูดด้วย ไปร้องขอมาใช่ไหม อืม ได้ เขาให้ แต่เขาอยากให้เรียนรู้กันให้ดีก่อน ไม่ใช่ว่าพอให้ปุ๊บ แล้วก็ได้เสียกันอะไรเงี้ย มันยังเรียนรู้กันไม่มากพอ ไม่โอเค มันจะเป็นความรักที่ยั่งยืนไปได้ยาก อันนั้นเป็นความปรารถนาซะมากกว่า ไปดูไพ่ ข้อความนะคะ ความปรารถนาลึกๆในเรื่องราวของความลึกซึ้งอะมากกว่าการเรียนรู้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เอ้ย เขา เสพติดคุณมากนะ คุณอาจจะมีเรือนร่างที่เซ็กซี่หุ่นนาฬิกาทรายอะไรแบบเนี้ย ความรักคือคำตอบ แล้วเขาก็บอกว่าคุณรู้สึกแบบนั้นกับเขาไหม รู้สึกแบบเดียวกับเขาหรือเปล่า รู้สึกอะไรอะ รู้สึกว่าต้องการปรับสมดุลมากกว่านี้ เพื่ออะไรอะ เพื่อจะได้ไปต่อแบบยาวๆอะ เขาหวังว่าคุณอะ จะรอเขานะ อืม เขามีความสุขนะ ที่ได้สานสัมพันธ์กับคุณอะ คุณไม่ได้คิดไปเอง การรอคอยครั้งนี้มันก็มีแนวโน้มที่เป็นไปได้ แต่ทุกอย่างอะ รอเท่าที่ไหวนะ ไม่ไหวก็ไม่ต้องรอ ก็ไปทำอะไรก็ไปทำ ถ้ามันจะใช่อ่ะ ยังไงมันก็วนกลับมา คิดแค่นี้แหละ อืม คิดมากแล้วก็เปลือง หัวสมองเอาไปคิดเรื่องอื่นดีกว่า เอาไพ่อันนี้มาดู ไพ่ Secret Garden นะคะ ไพ่ Secret Garden ก็จะบอกว่า อันนี้เลย ดอกไม้ป่าคุณอะเหมือนคนที่สวยที่หายาก คนที่ดีที่หายาก แบ่งปันคุณกับเขาจะได้แชร์กันในชีวิต แชร์ค่าใช้จ่ายในบ้านเหรอ ไม่ใช่ ความมีน้ำใจ เขารู้ว่าคุณอะเป็นคนที่มีน้ำใจกับเขา อืม ศักยภาพ เขากำลังสร้างศักยภาพในตัวของเขา นำเสนอให้คุณได้เห็นว่าเขาทำได้จริง เขาสามารถปกป้องคุณได้ รีแลกซ์ ให้บอกไปผ่อนคลาย ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรนะคะ ทุกอย่างเมื่อมันใช่ มันจะลงตัวด้วยของมันเอง ด้วยเวลา ที่มันไม่ต้องเนิ่นนานขนาดนั้นน่ะ เราจะรู้ด้วยสโคปในจิตของเราเองอะว่ามันประมาณไหนนะคะ เอาไพ่อันนี้มาดู ไพ่เอ่อ คีย์การ์ด เพื่อเป็น guideline นะคะ การบังคับเนี่ยเลิก control เลิกกดดันตัวเองได้ละ ฤดูกาลเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เขาก็จะมา พลังความศรัทธาจะช่วยให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จถึงเวลาก็มาจริงๆด้วย ใช่ไหม สละโลหิตเนี่ย เขาเคยเสียเลือดมาก่อนนะ เสียใจ ต้อยต่ำ รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อม แต่ต่อไปเขาจะพร้อม เทพอำนวยพรให้ระหว่างคุณกับเขาแล้ว ต่อไปการเงินการงานเขาจะดีขึ้น เป็นคู่ทรัพย์นะ เป๋าตุงอ่ะ เป๋าตังอ่ะนะ อืม มาเช็คหน่อยว่าเป็นอะไรกันมาก่อน past life เออ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ นางฟ้าก็มายุ่งด้วยนะเนี่ย อ้อมาอำนวยพร มาอำนวยพร เบบี คุณและเขาน่าจะมีวัยต่างกัน หรือบางคนก็มีลูกติดนะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปอ่ะ ก็คือจะได้มีลูกร่วมกันนะคะ ไปดูคำแนะนำจากไพ่ Heart Hidden Secret เนี่ย อันนี้ลึกซึ้งมาก เขาจะแนะนำอะไร เขาจะบอกว่า อืม confuse ตอนนี้คุณรู้สึกสับสนมากเลย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็นิ่งๆไปก่อน ใจเย็นๆไปก่อนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าการรอคอย รอคอยแค่พอสมควรพอ ถ้ารู้สึกมันกินเวลามากไปไม่ต้องรอค่ะ past life เออ คุณและเขาเป็นอดีตชาติแล้ววนกลับมา และเขาก็บอกว่าอันเนี้ยนะ ก็คือถอนออกโดดเดี่ยวเดียวดาย บางครั้งอ่ะ ตัวเขาอ่ะถอนตัวออกไปเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตก่อน เพื่อไปอยู่กับตัวเองก่อนนะ แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่จริงๆสนใจ สนใจมาก การปฏิเสธละทิ้งความกลัว ที่ไม่มีเหตุผลตัดทิ้งไปซะ อย่าไปมโนแจ่มมโนจิตอะไรที่มันน่ากลัวนะคะ กลับมาโฟกัสในเรื่องของความเป็นไปได้ ตรงหน้าตรงเนี้ยเราทำอะไรอยู่ เรื่องงานเรื่องการทำให้ดี ถ้าความรักมันจะดี มันจะดีขึ้นพร้อมๆกันไปด้วย มันจะไม่เสียอะไรเลย ถูกต้องไหม ไปดูจักระคุณหน่อยซิว่าคุณจะต้องแก้ไขหรือซ่อมแซมอะไรไหม ไพ่ก็บอกว่าเสร็จสิ้นแล้วภารกิจทั้งคู่ระหว่างคุณกับเขา ถ้าเคยผิดหวังเสียใจมา ตอนนี้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้ละ เหนือคู่ เหนือคู่กันแล้ว มันก็ไม่แคล้วกันหรอก อืม ความสัมพันธ์เกิดขึ้น อันนี้ก็คือดีนะคะ มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัว และทีนี้เดี๋ยวเราเอาไพ่อันนี้มาดูให้อีก Wisdom ว่าคุณและเขาเนี่ยมันยังไงสิ มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันถึงได้มาพบมาเจอกัน เนี่ย อันนี้ก็เป็น Soul Ask Your Soul Message Card นะ เพิ่งได้มา แล้วก็ Wisdom Oracle เปิดให้ ดูให้จุกๆไปเลย เยอะๆ แยะๆ เช็คกันไปเช็คกันมา เพื่อยืนยันได้ว่า เออ ไพ่ทาโร่เราอ่านมา มันคือเรื่องเดียวกันนะ จินตนาการ คุณและเขาเป็นคนที่มีจินตนาการที่ดี สู่ทะเล ไม่คุณก็เขาเนี่ยบ้านอยู่ติดน้ำนะคะ หรือเดินทางแล้วได้เจอกัน การทรงตัว ทั้งคู่เคยเสียศูนย์สูญเสียมาก่อน เลยกลายเป็นคนที่มีความคิด กลายเป็นนักคิด จะทำอะไรต้องพิจารณา ชะตากรรมช่วงเนี้ย มันกำลังขึ้นแล้วนะคะ ชะตากรรมมันเป็นหยินและหยาง คือปรับสมดุลกันได้ มันจะต้องมาปรับกันสองคน จริงๆด้วยหยินและหยางมาคู่กันเลย อันนี้ไม่ได้ว่าจับให้คู่กันนะ หยิบมาสับแล้ว เนี่ยความสะอาด ละทิ้งพลังงานลบซะ อืม ยังไม่เสร็จ ตัวเขาเนี่ยยังไม่เสร็จในภารกิจบางอย่าง แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณและเขา happy happy มีความสุขซึ่งกันและกัน เพราะว่าใจตรงกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู Ask Your Soul Message Card นะคะ ว่าเป็นอย่างไร ดำเนินการ เขาจะดำเนินการแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เลย Love your message เวลาคุณส่งข้อความให้กับเขาอ่ะ เขาดีใจนะ ถึงแม้ว่าเขาจะรับรู้แต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขารับรู้ อืม แต่ยังไม่ได้รับทราบที่จะเขียนตอบกลับเท่านั้นเอง <laughs> เชื่อใจว่ารู้คำตอบ คุณอะรู้คำตอบอยู่แล้วบางครั้งอะนะคะ เจตนาและการแสดงออกของเขาจะเกิดขึ้นในอนาคตเปิดใจไว้ รับในสิ่งที่ดีๆ ฝึกฝนวินัยในตัวเอง ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เปิดรับความรักได้แหละ ไพ่บอก ความรักดีๆกำลังจะมาแล้ว เออ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับ ความเตรียมพร้อมการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะ ละทิ้งความสิ้นหวัง มันจะมีแต่ความสมหวังนับตั้งแต่นี้ไป ก็คือเปิดรับสิ่งมหัศจรรย์ อันยิ่งใหญ่ ในเรื่องของการเงินการงานและความรักจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน แน่นอนนั่นเองนะคะ อืม ไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีตัวอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวไปต่อด้วยเลขระยะเวลานะคะ หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้อง ก็จะมี B boy W หรือ W M มาเลเซีย R รัสเซียนะคะ V Voice S สิงคโปร์ G Google J Japan K Kingdom Y YouTube นะคะ United N Norway แล้วก็ L London ตัวเลข ระยะเวลาที่จะ ได้คบกันเหรอ ที่จะสมหวังหรือได้เจอกัน นับตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย โอ้ my god หนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือน หรือวันที่หนึ่งของเดือน เดือนสอง หรือวันที่สองของเดือน หรืออีกสองเดือน นะคะ มันเร็วๆนี้แหละ มันเร็วๆนี้แหละนะ เออ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแพนจะดูอันนี้ให้ ข้อความลึกๆ จากเขาอ่ะ เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า อืม ที่ผ่านมา เขาไม่พร้อม เขายังบาดเจ็บอยู่ แต่ตอนเนี้ย อืม เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ เริ่มที่จะนิ่งเป็น แล้วก็เข้าใจได้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วเขาก็จะบอกว่า เขาต้องการคุณ เมื่อเขาได้เจอคุณ เขาก็รู้สึกว่า เขามีใจให้คุณ นับตั้งแต่วินาทีนั้นเลยอะ เออ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวกับแพนทุกเดือนนะคะ ก็คือ มันจะต่อเป็นรายเดือนใช่ไหมอืม หรือจะ มาส่วนตัวก็มาที่ ไลน์ panlovetarot นะคะ ไม่มี at sign มีคลิป สาม นาที หนึ่ง นาทีให้ได้ดูกัน ก็ไปดูกันหน่อยนะคะ ใต้เนี้ยก็จะมีตะกร้าปักเป็นสินค้านะคะ ก็จะเป็นค่า คอมมิชชั่นให้แพนนี่แหละผู้อ่าน แพนก็นำมาหักแล้วก็แบ่งไปทำบุญ เท่ากับคุณก็ได้ทำบุญไปด้วยนะคะ ก็คือดูไพ่แล้วก็ได้บุญ คลิปเก่าๆดูได้นะ ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless ชุมชนก็ไปดูข่าวสารข้อมูลได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ เรื่องราวดีๆ ที่มาบอกมากล่าวกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฝุ่นพวกเนี้ย มันก็ จำเป็นแล้วก็ควรจะต้องใส่ใจมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ